โอ้ลูก พี่แสนฟรีคิกสองลูกเข้าแล้วพี่บัวฟรีคิกหนึ่งลูกครับผมแซงสี่สามแล้วครับ เจอบัวขาวครับ
พี่บัวสวัสดีครับ
ไหนบอกอยู่เชียงใหม่ไงครับ
ได้รับใช่ไหมเนี่ยบินมาเลยใช่ไหม
รู้ว่าไม่อุ่นเครื่องมาเลยใช่ไหม
เจอผู้ปรับแล้วครับเจอผู้ปรับแล้วครับ
ทักทายอะไรกันครับ
พออยู่ สอง
สองลูกติดเลยครับสองลูกติดครับ สองลูกติดเลยครับคนลูกเลย โอ้ลูก พี่แสนฟรีคิกสองลูกเข้าแล้วพี่บัวฟรีคิกหนึ่งลูกครับผมแซงสี่สามแล้วครับ